ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่า แม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
ศูนย์วิจัยนวัตกรรมสังคมเชิงพื้นที่ สำนักวิชานวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ โครงการวิจัย การออกแบบผลิตภัณฑ์ การจัดประชุม การจัดการสังคม และนวัตกรรมสังคม ที่สอดคล้องกับความต้องการของจังหวัดเชียงรายและพื้นที่โดยรอบ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน ในการนำผลงานมาใช้แก้ปัญหาของพื้นที่
ศูนย์วิจัยนวัตกรรมสังคมเชิงพื้นที่เนี่ย ถูกตั้งขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนะคะเป็นส่วนหนึ่งของสำนักวิชานวัตกรรมสังคมนะคะวัตถุประสงค์ที่เราตั้งศูนย์ขึ้นมาก็คือเพื่อที่จะทำการศึกษา ประเด็นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่นะคะพื้นที่ในที่นี้คือจังหวัดเชียงรายแล้วก็พื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกับจังหวัดเชียงรายทั้งในกรณีของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ วัตถุประสงค์สำคัญของการศึกษาวิจัยนอกเหนือจากการตอบโจทย์สำหรับพื้นที่แล้วเนี่ยเราอยากสร้างความรู้เพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอนนำไปเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้กับพื้นที่ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะผู้กำหนดนโยบายในพื้นที่รวมถึงว่าชุมชนและประชาชนในพื้นที่ได้ประโยชน์จากความรู้ที่เรามีด้วยดังนั้นงานหลักของศูนย์วิจัยนี้จึงเป็นงานวิจัยนะคะศูนย์วิจัยก็ทำงานวิจัยโดยที่ได้รับการสนับสนุนแหล่งทุนวิจัยจากแหล่งทุนวิจัยของมหาวิทยาลัยเองแล้วก็แหล่งทุนวิจัยภายนอกอื่นๆนะคะเราคาดหวังว่าจากโครงการวิจัยนี้เราสามารถสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่คือคณาจารย์ของเรานะคะเพื่อให้มีความรู้แล้วก็สามารถถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับนักศึกษาแล้วก็สร้างนักศึกษาในอนาคตได้นะคะการถ่ายทอดงานวิจัยออกไปสู่สังคมแล้วก็ชุมชนก็จัดผ่านกระบวนการหรือกิจกรรมอื่นๆที่ศูนย์ดำเนินการอยู่เช่นการจัดสัมมนาทางวิชาการหรือการที่นักวิชาการของเราอาจารย์ของเราที่ได้รับทุนจากโครงการวิจัยนำงานวิจัยออกไปเผยแพร่ไปร่วมในการประชุมนานาชาติหรือไปร่วมในการประชุมแห่งชาติที่อื่นนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของศูนย์ณขณะนี้ศูนย์มีโครงการวิจัยมาแล้ว4โครงการซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะคะแล้วก็กำลังพัฒนาโครงการวิจัยใหม่ขึ้นมาอีก6โครงการซึ่งเราคาดว่าใน10โครงการนี้ ในช่วงปีแรกของศูนย์ก็จะทำให้เราเห็นปัญหาของพื้นที่แล้วก็สามารถได้ข้อเสนอแนะหรือความรู้ที่ไปตอบโจทย์ในพื้นที่ได้นะคะ
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป